สวัสดีครับมีโอนะฮะเพื่อนแรงงานไทยในเกาหลีใต้ เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูการทำงาน หลังเขานะฮะ ก่อนที่จะพาไปดูการทำงานนะเพื่อน ผมขอพูดเป็นภาษาบ้านเกิดได้ไหมครับ คือหลายคนสอบถามมาว่าผมเป็นคนจังหวัดอะไรนะ เดี๋ยวผมจะมาพูดให้เพื่อนๆฟังเลยนะครับ ว่าสำเนียงผมเคยได้ยินกันบ้างไหมนะฮะ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาตัดหญ้านะครับผม ตัดหญ้าหลังเขาเลยนะ วิธีการตัดหญ้าในเกาหลีก็ไม่ได้ต่างจากบ้านเราเลย เครื่องตัดหญ้าก็เหมือนกันทุกอย่าง ไม่ร้อนนะครับ อากาศหนาวเนี่ย มีหลังคา กันแดดอย่างดีเลยครับ ตัดหญ้าใต้แผงโซล่าเซลล์เพื่อนๆ สบาย ผู้ชายตัดหญ้ารายวันก็วันละหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นวอน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามพัน บาทเพื่อนๆ เอาง่ายก้าวดีก็อยู่บ้านเราเนาะ บ้านเรามันแรงทำง่ายได้ ผมบอกเลยนะว่างานแบบนี้เป็นงานถนัดของผมเลย เพราะว่าผมเป็นเด็กบ้านนอกด้วยอ่ะ ไอจะเป็นงานสวนอยู่กับดินกับหญ้าเนี่ยผมบอกเลย เรื่องแบบนี้ไม่คณามือมีโอหรอก <laughs> เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ สำเนียงบ้านเกิดผม พอจะคุ้นหูกันบ้างไหม ก็เป็นคนจังหวัดสุโขทัยนะครับเพื่อนๆนะ เหนือตอนล่างกลางตอนบนนะครับ สำเนียงอาจจะแปลกๆไปนิดนึงนะครับผม หลายคนไม่เคยได้ยินนะ หรือถ้าใครเป็นคนสุโขทัยก็ ฝากสวัสดีกันด้วยนะครับผม คนบ้านเดียวกัน <laughs> หลังจากที่ผมกับแฟนนะครับ เจอหมาอยู่กลางถนนแล้วก็เลยเก็บมาเลี้ยงนะฮะ แฟนผมก็เลยตั้งชื่อว่าชาแลนะครับ เพราะว่าชีวิตมันทรหดมาก ชาแลภาษาเกาหลีแปลว่าเก่งนะครับเพื่อนๆ เก่งมากอะไรประมาณนี้นะ พามันไปฉีดยานะครับ ผมเอานอนในห้องเลยนะเพื่อนสงสารมันนะฮะ จนทุกวันนี้มันเปรียบเสมือนหนึ่งในครอบครัวแล้วนะครับผม แฟนผมนี่ติดมันมากเลย หลายคนสอบถามมาว่ามันยังอยู่ดีไหมนะครับ ชาแลอยู่ดีไหม บอกเลยว่าตอนนี้ชาแลเป็นลูกของมินวดีแล้วนะฮะ แฟนผมเองนะครับเพื่อน ตัวติดกันตลอดเลยนะครับ นี่ หลายคนที่เป็นห่วงนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะเพื่อน กินนอนอย่างเดียวนะฮะ จริงๆอ่ะผมบอกตรงๆเลยผมว่าไม่ค่อยอยากจะเลี้ยงหรอกนะเพื่อนสุนัขในประเทศเกาหลีใต้เนี่ย เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่แพงนะครับ ผมการที่จะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในประเทศนี้นะ แต่ทำไงได้ครับเพื่อนๆ โชคชะตามันมาแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าผมกับแฟนผมไม่เก็บมันมาเลี้ยงชีวิตมันไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไปเพื่อนๆ เอาเป็นว่าแค่เห็นมันกินอิ่มนอนอุ่นแค่นี้ก็ดีใจแล้วครับเพื่อนๆ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ